ทำที่ตากเนื้อแดดเดียวง่ายแสนง่าย แห้งเร็วสะอาด และแมลงวันไม่มารบกวนเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็มีไอเดียสุดเจ๋งมาแนะนำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่อ้อมจะทำที่ตากเนื้อแดดเดียวจากฝาครอบพัดลมแบบนี้ค่ะ วิธีทำง่ายมากเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีไม่เยอะเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบพัดลมเก่านะคะ คุณผู้ชมอย่าทิ้งโดยเด็ดขาดเลยนะคะ ประโยชน์เยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะพี่อ้อมก็จะใช้ส่วนที่เป็นด้านหน้านะคะ หลังจากนั้นก็จะมีตัวนี้ค่ะพี่อ้อมก็จะใช้เป็นเชือกผูกรองเท้าเก่านะคะ นี่ค่ะ เลือกมาสองเส้นแบบนี้นะคะ ให้ความยาวเท่าๆกันแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ทำการมัดนะคะ โดยพี่อ้อมจะกะระยะนะคะ เราจะมัดทั้งหมดสี่จุดนะคะ ให้แต่ละจุดตรงกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำการมัดได้เลย นี่ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ มัดให้แน่นเลยค่ะ หรือว่าคุณผู้ชมจะใช้เป็นลวดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ พี่อ้อมจะทำการมัดสองรอบเลยค่ะ จะได้แน่นๆนะคะ ตัวนี้นะคะ รับรองว่าเนื้อของเราแห้งเร็วนะคะ และแมลงวันไม่มารบกวนเลยค่ะ นี่นะคะ มัดให้แน่นเลย ส่วนฝาครอบพัดลมตัวนี้นะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้งานค่ะ คุณผู้ชมก็ทำการล้างให้สะอาดก่อนนะคะนี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการมัดอีกสองจุดค่ะ ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ นี่ค่ะ และเชือกผูกรองเท้าที่นำมาใช้นะคะ เราก็ทำการซักทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำมาใช้งานนะคะ นี่ค่ะ ที่ตากตัวนี้นะคะ คุณผู้ชมจะตากผลไม้ตากเนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อปลาได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ และถ้าใครมีฝาครอบพัดลมที่ใหญ่กว่านี้นะคะ เราก็จะสามารถตากได้ในปริมาณที่เยอะนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการจับรวมกันที่จุดศูนย์กลางตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็รวบลงมาแบบนี้เลย ความยาวพอประมาณนะคะ แล้วม้วนให้เป็นปมแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วดึงขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะให้ตัวนี้เป็นตะขอสำหรับเกี่ยวนะคะ นี่ค่ะ จัดให้ตรงกลางแบบนี้เลย และอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ที่ทำให้แมลงวันไม่มารบกวนเลยค่ะ พี่อ้อมก็จะใช้เป็นมุ้งเก่าแบบนี้นะคะ ซึ่งจะมีช่องว่างนะคะ ที่สามารถทำให้แสงผ่านได้ดีค่ะ นี่นะคะ และพี่อ้อมจะทำการตัดออกมาแบบนี้เลย มุ้งเก่าตัวนี้นะคะ ก่อนจะนำมาใช้งานคุณผู้ชมก็ซักทำความสะอาดก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สวมเข้าไปได้เลยนะคะ สวมเข้าไปกับตะแกรงของเราได้เลย นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะจับส่วนมุมขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนมุมตรงนี้นะคะ เราก็จะตัดเป็นช่องนะคะ เพื่อที่จะดึงห่วงขึ้นมาได้ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำที่ตากของเราแขวนเข้าไปได้เลยนะคะ และเพื่อที่จะใส่เนื้อเข้าไปนะคะ เราก็ทำการตัดเป็นช่องแบบนี้เลยนะคะ จะได้สะดวกสบายในการตากแล้วก็เก็บด้วยนะคะ เราจะตัดเป็นช่องแบบนี้เลย ตัดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดออกแบบนี้นะคะ และก่อนที่จะตากเนื้อนะคะ นี่ค่ะ เราก็นำเศษมุ้งเหมือนกันนะคะ ตัดรองเข้าไปด้านล่างก่อนค่ะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วนำเนื้อของเราเข้าไปตากได้เลยค่ะ นี่นะคะ รับรองว่าเนื้อของเราแห้งเร็วเลยนะคะ แล้วก็แมลงวันไม่สามารถมารบกวนได้เลยค่ะ วันนี้เราก็จะได้กินเนื้อแดดเดียวที่แสนอร่อยเลยนะคะ นี่ค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดมาแบบนี้เลย นี่นะคะ เพื่อไม่เปิดช่องให้แมลงวันเข้าไปนะคะ เราก็จะม้วนแบบนี้ค่ะ แล้วใช้ที่หนีบผ้านะคะ หนีบไปเลย หนีบสองจุดเลยนะคะ นี่ค่ะ และด้านล่างนะคะ เราก็ทำการจับรวมกันแบบนี้เลย แล้วใช้หนังยางรัดเข้าไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แมลงวันก็ได้แค่มองเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้กับที่ตากเนื้อแดดเดียวสุดเก๋เลยนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ และก็เช่นเคยเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีไอเดียอะไรที่ต้องการให้พี่อ้อมประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ